บทที่ เจ็ด นักคิดสมองใส รู้จักคำนำเรื่อง ตี ชี้ สู้ เขี่ย มีด ฉีด บีบ ดื่ม โยน ห่วง ขวด มะนาว นกกระจอก นักวิทยาศาสตร์ รุ้งกินน้ำ จ้า เบื่อ แผด ฝอย ผล เติม กลาย เกลือ เปลี่ยน ผลัด เปรี้ยว เหยาะ เฉพาะ นักคิด วางแผน แสงแดด นอกชาน ยืนยัน น้ำเชื่อม หัวใจ กระทบ กรีดกราด กลางแจ้ง พรมผ้า ครู่เดียว นิดหน่อย นัดหมาย ละอองน้ำ อธิบาย ปฏิเสธ การทดลอง สมองใส ความภูมิใจ โทรทัศน์ ดวงอาทิตย์ นักคิดสมองใส ภูผา และน้ำใส มีเพื่อนที่สนิทกันมาก คือพี่ส้มปล่อย โมง และน้องข้าวเม่า เพราะบ้านของแต่ละคนอยู่ใกล้ๆกัน ถ้าวันไหนไม่ไปโรงเรียน หลังจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้ว ก็จะไปเล่นหรืออ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคนผลัดเปลี่ยนกันไป เช้าวันนี้ทุกคนมาบ้านพี่ส้มปล่อย วางแผนกันว่า หลังจากดูโทรทัศน์ รายการเด็กสมองใส หัวใจนักคิดแล้ว จะลงไปเล่นโยนห่วงที่หน้าบ้าน แต่ยังไม่ทันได้ลงไปเล่น ฝนก็ตกลงมาสู้ใหญ่ ครู่เดียวก็หยุด แสงแดดแผดจ้าทันที ทุกคนร้องออกมา โดยไม่ได้นัดหมาย พร้อมปรบมือเป็นจังหวะ ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง พี่ส้มปล่อยร้องต่อทันทีว่า เด็กดีตีถังเสียงดังโป้งเป้ง โป้งเป้ง โป้งเป้ง เด็กๆพากันหัวเราะ และร้องตามพี่ส้มปล่อย น้องข้าวเม่าออกไปยืนที่นอกชาน โอ้โห รุ้งกินน้ำสวยจัง มีตั้งหลายสีแน่ พูดพร้อมกับชี้ให้พี่ๆดู อยากเล่นกับรุ้งจังเลย พวกพี่ๆยิ้ม คิดว่าน้องพูดเล่น แทนที่พี่ส้มปล่อยจะปฏิเสธ กลับบอกว่า ตกลง เดี๋ยวจัดให้ พี่ส้มปล่อยเดินไปหยิบขวดฉีดน้ำ พรมผ้า ไป ลงไปข้างล่าง เราจะไปทำรุ้งเล่นกัน น้องๆทำหน้าสงสัย ทั้งหมดลงไปยืนกลางแจ้ง พี่ส้มปล่อยบอก ให้ทุกคนหันหลังให้ดวงอาทิตย์ แล้วพี่ส้มปล่อยก็ยกขวดขึ้นสูง ฉีดน้ำออกมาเป็นฝอย ละอองน้ำเมื่อกระทบกับแสงแดด กลายเป็นรุ้งเจ็ดสี สวยงาม น้องข้าวเม่าและน้ำใส ส่งเสียงกรีดกราด ตื่นเต้น ทุกคนผลัดกันฉีดน้ำ โมงถึงกับออกปาก เล่นได้ทั้งวันก็ไม่เบื่อนะ แต่พี่ส้มปล่อยบอกว่าถ้าเล่นทั้งวันก็ไม่ประหยัดน้ำนะสิ นี่หมดไปตั้งหลายขวดแล้ว น้องๆหัวเราะ แล้วพี่ส้มปล่อยรู้ได้ยังไง ว่าทำแบบนี้แล้วเกิดรุ้งกินน้ำ ภูผาถาม พี่ก็อ่านหนังสือน่ะสิ อยากรู้อะไร สงสัยอะไร หาหนังสือมาอ่าน แล้วพี่ก็ทดลองทำด้วยตัวเอง รู้ไหมว่า รุ้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้น จะเกิดหลังฝนตก เฉพาะตอนเช้า หรือตอนเย็น พี่ส้มปล่อยอธิบาย พี่ส้มปล่อยเก่งจังเลย น้ำใสตบมือนำ ทำให้เพื่อนๆทำตาม พี่ส้มปล่อยเลยยิ้มหน้าบาน อ้าว ขึ้นบ้าน พี่จะทดลองอะไรให้ดูอีกอย่าง พี่ส้มปล่อยบอก น้องๆรีบเดินตาม ต่างสงสัย ใครรู้ว่าพี่ส้มปล่อยจะทดลองอะไรอีกนะ พี่ส้มปล่อยบอกว่า พี่จะทดลองทำให้น้ำมะนาวเปรี้ยว กลายเป็นน้ำมะนาวหวานได้ นักวิทยาศาสตร์ส้มปล่อย ใช้มีดผ่ามะนาว เขี่ยเม็ดออก บีบน้ำมะนาวใส่ถ้วย แล้วให้ทุกคน ลองชิม เป็นการยืนยัน ว่าน้ำมะนาวเปรี้ยวจริง จากนั้นพี่ส้มปล่อย ก็เติมน้ำเชื่อม เหยาะเกลือนิดหน่อย ใช้ช้อนคนเติมน้ำแข็ง แบ่งใส่ถ้วยให้ทุกคนดื่ม อือหือ หวานดี มีเปรี้ยวนิดๆ อร่อยจัง หม่งพูดออกมาเป็นคนแรก ภูผาดูเหมือนจะคิดได้ทัน หัวเราะดังลั่น นักวิทยาศาสตร์ส้มปล่อยทำน้ำมะนาวให้เรากินนี่เอง ทุกคนคิดได้เลยหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แต่นี่ก็เป็นผลการทดลองนะ พี่ทดลองทำมาหลายครั้งแล้ว ถึงได้รสชาติที่อร่อยอย่างนี้ พี่ส้มปล่อยบอกด้วยความภูมิใจ